สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ชื่อพี่มะปรางนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อพี่จิ๊บค่ะ
วันนี้พี่ทั้งสองคนจะพาน้องๆมารู้จักกับกิจกรรมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออม ที่จะแฝงทั้งความรู้และความสนุกเข้าไป วันนี้ค่ะจะพาน้องๆมาเสริมทักษะและรับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับกิจกรรมเกมนะคะ พี่ๆอยากจะชวนทุกคนเตรียมความพร้อมที่จะไปฝ่าฟันภารกิจพิชิตออมของเราเนี่ยค่ะ ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องของการเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นค่ะ และตัวช่วยที่สอง คือเรื่องของการบันทึกบัญชีแก้มลิงค่ะ และตัวช่วยที่สาม เรื่องของการออมให้เป็นนิสัยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนที่น้องๆจะเลือกซื้อของอะไรค่ะ น้องๆเคยถามตัวเองกันไหมคะว่า ของสิ่งนี้จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วจะเป็นอะไรไหม หรือถ้าไม่มีมีอย่างอื่นทดแทนได้หรือเปล่า รอก่อนได้ไหม เริ่มจากมาดูกันก่อนว่าของใช้ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ น้องๆ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือของใช้ที่จำเป็นและของใช้ที่ไม่จำเป็น ของใช้ที่จำเป็นคือของที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ณสถานการณ์นั้นๆ ไม่มีไม่ได้ หาอะไรมาทดแทนไม่ได้ ตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเรามาโรงเรียน ต้องใช้สมุดจด เพื่อที่เวลาที่เราเรียนไปมีอะไรต้องบันทึกเราก็ต้องจดลงไป ถ้าไม่มีสมุดจดบันทึกก็ไม่ได้เหมือนกัน แบบนี้ถือว่าสมุดจดบันทึกก็จำเป็นต่อการที่เราจะมาโรงเรียนนั่นเอง
ส่วนของใช้ที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็คือของใช้ที่เราเนี่ยสามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ หรือรอก่อนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบซื้อในตอนนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ น้องๆไปโรงเรียนพกปากกาสีที่หลากหลายไปด้วย สามารถจดให้มีความสวยงามมากขึ้น แต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้ปากกาสีน้ำเงินเพียงสีเดียวก็จดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ ปากกาสีที่หลากหลายก็ถือได้ว่าเป็นของใช้ที่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะสามารถใช้สีเดียวเพื่อทดแทนได้เช่นกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ย จริงๆแล้วจะมีความแตกต่างกันไปตามบริบทสถานการณ์และช่วงเวลาของแต่ละคนค่ะ
การเลือกซื้อของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราสามารถตัดสินใจซื้อของอย่างมีเหตุผลได้ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลดการซื้อลง เราก็สามารถประหยัดเงินได้เหมือนกัน เงินออมของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายค่ะ เราก็จะมีเงินส่วนนี้สามารถเตรียมเอาไว้ใช้จ่ายได้ หลังจากที่เราแยกแยะของที่จำเป็นและไม่จำเป็นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายกันค่ะ เราจะเรียกบัญชีนี้ว่าบัญชีแก้มลิง และวันนี้ค่ะพี่ๆจะพาน้องๆไปรู้จักกับการลงรายการในบัญชีกัน ก่อนอื่นค่ะพี่ขอสำรวจก่อนว่ามีใครจดบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วบ้าง อืม มีไหมเอ่ย ถ้าใครจดอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะพอรู้กันว่าบัญชีเนี่ยคือการที่เราบันทึกรายการการใช้เงินของเรา เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว และตอนนี้เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ บันทึกบัญชีแก้มลิงนะคะ ที่เราเรียกว่าแก้มลิงเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
อืม
คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ
อื
เวลาที่ลิงกินอาหารหรือกินกล้วยเข้าไปนะคะ
ม
เขาจะเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มก่อน แล้วค่อยๆนำอาหารออกมากิน เปรียบเหมือนกับการออมเงินไว้ เวลาที่เราได้เงินมาค่ะ แล้วเก็บไว้ก่อนส่วนหนึ่งสำหรับของที่เราอยากได้ ช่วยให้เราเนี่ยนะคะ คิดก่อนใช้ว่าของเนี่ยจำเป็นไหมก่อนที่จะจ่ายออกไป และทำให้เรารู้ว่าเงินในบัญชีของเรานะคะ มีมากน้อยแค่ไหนด้วย จดบันทึกบัญชีแก้มลิงจริงๆนั้นไม่ยากและก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เราจดบันทึกรายละเอียดในช่องรายการ และเลือกเติมจำนวนเงินให้ตรงตามประเภท เช่น รายรับ รายจ่ายจำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็น หรือเงินออม โดยอย่าลืมบวกและลบคิดคำนวณเงินคงเหลือในแต่ละรายการด้วยนะคะ
และเมื่อน้องๆนะคะ จดบันทึกบัญชีแก้มลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้น้องๆเริ่มเห็นว่าน้องๆใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง มีสิ่งของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นมากน้อยแค่ไหนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราจะคิดก่อนซื้อของ และรู้จักการออมก่อนใช้ค่ะ เหมือนกับลิงนะคะ ที่กักเก็บอาหารไว้ในกระพุ้งแก้มค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาออกมากินนะคะ แต่คราวนี้เรามาดูที่แก้มของลิงทั้งสองข้างกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าแบ่งแก้มข้างซ้ายออกมาเป็นเงินออมเผื่อฉุกเฉิน เอาไว้ใช้สำรองกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในแบบที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ ส่วนข้างขวานะคะ แก้มข้างขวาของลิงเนี่ยถือว่าเป็นเงินออมที่ใช้ไปกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ วางแผนไว้ว่าอยากจะใช้ในอนาคตค่ะ ซึ่งจะเป็นการฝึกให้เรามีนิสัยการออมนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ นักจดบันทึกบัญชีแก้มลิงเนี่ยจะต้องมีวินัย ซื่อสัตย์ รอบคอบ และจดทุกรายการที่ตัวเองใช้จ่ายเลยค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้าง แถมยังเป็นผู้ช่วยตรวจสอบสถานะการเงินของเราให้ด้วยนะคะ ทำให้เรารู้จำนวนเงินคงเหลือค่ะ ซึ่งจะตรงกับเงินที่เราจดบันทึกไว้นั่นเองค่ะ